สวัสดีจ้า มื้อนี้ตื่นเช้ามาแม่เพิ่นก็บ่สบายตั้งแต่มื้อวานเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เปิดร้านสายจักหน่อยหนึ่งนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็กินโอวัลติน กินกล้วยหอมจ้า นั่งพักก่อนนะคะ ให้แม่เพิ่นนั่งพักก่อนนะคะ เจ้าของก็สิมาจัดร้านจัดหยังค่ะ เอาของแช่เข้าตู้จ้า ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะจ้าเนาะ ก็มีหน้าหนาว ลมหนาวก็มาแล้วนะคะ ลมหนาวมาผู้เฒ่าก็ล้มป่วยกันเป็นแถวนะคะ ผู้เฒ่าเด็กน้อยนะจ๊ะ ก็ดูแลสุขภาพกันไปเนาะจ้าเนาะ บัดทีนี้ก็มาแช่ของแช่หยังจ้านะคะ เปิดร้านหลังจากที่มื้อวานเฮาปิดร้าน มื้อวานปิดร้านลูกค้าก็มาหาน้ำมันหลายหลาย ก็เหลือโตนลูกค้าอยู่ค่ะ แต่ก็บ่สะดวกอีหลีเนาะค่ะเนาะ อันน้องชายก็ไปกับรถเกี่ยวจ้า มื้อวานเกี่ยวข้าวสองนานะจ๊ะ ส่วนเจ้าของนี่ก็ไปซ้อมเด็กน้อยนะจ๊ะเนาะ ทุกคนก็มีภารกิจของเจ้าของเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เฮ็ดหน้าที่ของเฮานะจ๊ะ นี่จ้า เช้ามาก็มาขายของคือเก่าจ้า หลานชายตุปุตุปุเพิ่นมามื้อหนึ่งหั้นนะคะ นี่จ้า พี่น้องก็ไปขายข้าวนะคะ ขายยางก็มาโสเหล่กันว่าได้โลละจักบาท ร้านใดซื้อจั่งใดจั่งใดนะคะ อันนี้ก็นี่ค่ะ ดอกแคจ้า ต้นแคปลูกหว่างได้ประมาณ 6-7 เดือนนี่แหละจ้า แคแดง กำลังงามเลยจ้านะคะ นี่เพิ่นก็ออกดอกออกหยังแล้วนะคะ ออกดอกมาได้ 2-3 มื้อแล้วจ้านะคะ บ่ได้มาเก็บเนาะจ้า ก็แนมเพิ่นอยู่ซุมื้อจ้านะคะ ต้นนี้ก็บ่ได้ซื้อเด้อจ้า อาจงเพิ่นให้มาเนาะจ้าเนาะ หน่วยแก่มันเหลือเพิ่นก็มันเกิดนะคะ เพิ่นก็เก็บต้นอ่อนของมันใส่ถุงไว้นะจ๊ะ บัดทีนี้ก็นี่จ้ะ เพิ่นก็แบ่งมาให้ปลูกนะคะ ก็ออกดอกแล้วนะคะ บัดทีนี้มาเบิ่งแคเตี้ยค่ะ แคขาว อันนี้ซื้อมาต้นละ 15 บาทเนาะจ้ะเนาะ ต้นน้อยๆก็ออกดอกแล้วคือกันนะคะ ก็สิเก็บไปนะคะ จะไปผัดนะคะ ผัดดอกแคก็แซ่บๆค่ะ น้องชายเพิ่นบอกว่าผัดแซ่บเนาะจ้ะ แต่ก่อนก็แต่ลวกจิ้มอย่างเดียวกับแกงส้ม บัดทีนี้พอได้เมนูผัดก็ผัดประจำเลยค่ะ กับน้ำพริกปลาทูจ้ะ อันนี้ก็ปลาเข็งหรือปลาหมอนะคะ บ่าวทิดวางเพิ่นให้มาเนาะจ้ะ น้องชายของแม่นะคะ ก็มาเอือบเกลือไว้นะคะ ตั้งกระทะไว้ก็เอามาทอดจ้า น้ำมันเดือดปุ๊บๆเลยค่ะ ใส่ฟืนเนาะจ้ะเนาะ ทอดกระทะที่ 2 กระทะที่ 3 แล้ว น้ำมันก็จะออกสีแบบดำนิดหน่อยนะจ๊ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว กินข้าวนำกันจ้า